เกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรียนว่าในสถานการณ์เมื่อข้อมูลเมื่อปี 2558 นั้น
หนังทุ่งมือกันนะ
เพื่อซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็ทางจังหวัดเองก็ได้มีการประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอทั่วอำเภอแล้ว โดยประเด็นก็คือ1ขณะนี้ก็คือให้ทางอำเภอลงไปสำรวจพื้นที่เตรียมการไว้ ในช่วง ดังกล่าวว่าถ้ามีสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะมีมาตรการอะไรที่พี่น้องประชาชนต้องการ เช่น1ปรับเปลี่ยนวิถีของการปลูกพืช ต่างๆ รวมทั้งการที่จะสร้างอาชีพทดแทนได้อย่างไร รวมทั้งการที่เราจะได้ทำแหล่งน้ำด้วยล่วงหน้า โดยเฉพาะงบประมาณ 5 ล้านที่รัฐบาลให้มานั้นพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเราให้แต่ชุมชนทางหมู่บ้านได้คิดกันนั้นได้มีพื้นที่รองรับแหล่งน้ำไว้ล่วงหน้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ support น้ำในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้แล้วก็ให้ส่วนราชการระดับจังหวัดนั้นตรวจสอบข้อมูลโดยเฉพาะชลประทานว่าในลุ่มน้ำต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีพื้นที่ไหนบ้าง คาดว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ จะมี น้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพืชเกษตรก็คือปาล์มกับยางและผลไม้นะครับในประเด็นนี้ก็ได้ดำเนินการแล้ว ในขณะเดียวกันก็ให้ทางเกษตรกสนะครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนั้นได้ประชุมหน่วยงานของกระทรวงเกษตร เพื่อซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็เตรียมโครงการเตรียมแผนงานไว้ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละตำบลหมู่บ้านต่อไปครับ